ปรับเปลี่ยนพลังงานแบบนี้นะคะ สามารถดึงดูดความโชคดีได้อย่างง่ายๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่ต้องการที่จะดึงดูดนะคะ สิ่งที่ตัวเองปรารถนา แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวเองอย่างไรนะคะ ก็ คีย์สำคัญนะคะ ก็ให้จำไว้ว่าไม่ว่าเราจะส่งอะไรออกไปนะคะ เป็นความ รู้สึกหรือว่าอารมณ์นะคะ ที่เราส่งออกไปนะคะ เราก็จะได้พลังงานหรือว่า ความคิดคล้ายๆ หรือประสบการณ์คล้ายๆนั้นนะคะ กลับเข้ามานะคะ แล้วถ้าคุณนะคะส่งความอยากความต้องการออกไปนะคะ มันก็หมายความว่าคุณยังไม่มีสิ่งนั้น คุณต้องการมัน คุณกำลังขาดแคลนขาดสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือประสบการณ์ของการขาดแคลนและการไม่มี คุณก็จะต้องการไปเรื่อยๆนะคะ ก็คุณก็กำลังดึงดูดนะคะ ความขาดแคลนมากขึ้นนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันก็เป็นวงโคจรต่อเนื่องไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ลำดับความรู้สึกและอารมณ์ภายในของตัวคุณนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่กำลังส่งคลื่นความถี่นะคะ ของพวกเราทุกคนเลยกำลัง มีการสั่นสะเทือนอยู่ภายในออกมาอยู่เสมอนะคะ ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ คุณก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันก็จะมีอารมณ์ที่ให้การสั่นสะเทือนน้อยไปหามากนะคะ ก็ตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งพัน นะคะ ให้คุณสังเกตอารมณ์ของตัวคุณนะคะว่า คุณในแต่ละวันเนี่ยคุณกำลังสร้างอารมณ์และความรู้สึกแบบไหนมากที่สุดนะคะ คุณก็จะมีประสบการณ์แล้วก็อารมณ์คล้ายๆนั้นกลับเข้ามานะคะ ผู้คนส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ในสภาวะอารมณ์ของความกลัววิตกกังวลนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นคลื่นพลังงานที่อยู่ใน vibration ที่ต่ำนะคะ อารมณ์ของความละอายใจนะคะ หรือความรู้สึกผิดนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า ละอายใจรู้สึกผิดกับความผิดพลาดเก่าๆที่ตัวเองเคยทำ หรือแม้แต่ความเศร้าโศกเสียใจนะคะ ที่นึกย้อนกลับไปก็ยัง มีเรื่องเนี่ยให้แบบต้องคิดต้องกังวลต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในอดีตนะคะ ก็ยังลากมาเป็นความทรงจำในปัจจุบันนะคะ ซึ่งบางคนนะคะ อยู่ในสภาวะกลัวกังวลอยู่ตลอดเวลา เวลาเกี่ยวกับเรื่องเงินความสัมพันธ์นะคะ บางคนก็กลัวว่าเงินจะไม่พอกังวลอะไรเงี้ย แต่ต้นเหตุของความกลัวนะคะ หรือความกังวลนะคะ ก็ล้วนมาจากภาพจินตนาการหรือความรู้สึก หรือการคาดการณ์ไปก่อนล่วงหน้า สังเกตไหมคะ ว่าคนส่วนใหญ่จะคาดการณ์ไปในทางที่ไม่ดีก่อน จึงทำให้เกิดสภาวะความกลัวและกังวลนั้นขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดคุณนะคะจินตนาการในด้านการเงินเนาะไปในด้านดีๆอย่างเงี้ยว่าคุณมีแน่นอนเดี๋ยวมันก็มาตอนนี้อาจจะยัง มีไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มานะนะคะ ก็คือไว้วางใจแล้วก็ คิดไปในด้านดีๆอะค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะไม่รู้สึกกังวลหรือไม่รู้สึกกลัวหรือว่าถ้าเป็นจินตนาการเกี่ยวกับคู่รักก็จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีคนดีๆเข้ามาถึงแม้จะอกหักตอนเนี้ยแต่เดี๋ยวมันก็มีคนดีๆเข้ามาคุณก็จะไม่รู้สึกว่ากลัวกับหรือกังวลกับอนาคตนะคะเพราะเหตุผลโดยส่วนใหญ่ที่คนกลัวและก็กังวลน่ะเป็นเพราะว่า เราอะฝึกใช้จินตนาการอะไปคาดหมายถึงผลที่มันไม่น่าพึงพอใจเห็นไหมคะมันก็เลยสร้างอารมณ์นั้นขึ้นมาเลยทำให้คุณนะคะมีอารมณ์กังวลกลัวขึ้นมานะคะทุกความคิดของคุณนะคะที่ส่งไปมีคลื่นความถี่ดังนั้นนะคะการที่คุณจะใช้จินตนาการหรือความรู้สึกของคุณนะคะในการช่วยคุณดึงดูดสถานการณ์สิ่งดีๆหรือผู้คนดีๆนะคะให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะคะและนั่นนะคะก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการนั่งสมาธินั้นนะคะมันถึงสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นนะคะหยุดคิดหยุดกังวลหยุดกลัวนะคะจิตใจคุณจะสงบลงปลอดโปร่งนะคะแล้วก็คลื่นสมองคุณนะก็จะช้าลงนะคะแล้วก็ให้คุณใช้ใจที่สงบนั้นนะคะไปนึกถึงสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่คุณนะคะปรารถนา แล้วก็นึกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการและความเป็นไปได้ใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเราได้รับแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะหรือว่าเป็นการคาดหมายหรือมันเป็นการจูนคลื่นความถี่โดยการหยุดคิดแล้วก็ทำให้ตัวเองอะค่ะช้าลงเป็นการหยุดความคิดฟุ้งซ่านและกลับมาตระหนักรู้ถึงความคิดที่เรามีที่มันกำลังสร้างอารมณ์และความรู้สึกให้เราอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ครีมมีประสบการณ์นะคะจะเล่าให้ฟังตอนนั้นนะคะตัวครีมเองเนี่ยนั่งแท็กซี่นะคะไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็เจอพี่แท็กซี่คนหนึ่งเนาะพอเราขึ้นรถอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบ่นบ่นบ่นเรื่องปัญหาชีวิตของเขานะคะแล้ววันนั้นนะคะเขาเจออุบัติเหตุเล็กน้อยๆนะคะก็เขาบอกว่าเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรนะทั้งเดือนเนี่ยเจอแต่เรื่องซวยๆเนี่ย ยางนะเปลี่ยนมาสี่รอบแล้วหนึ่งเดือนนะคะเขาเปลี่ยนยางสี่รอบเดี๋ยวก็ไปเจอนู่นเจอนี่แล้วก็วันที่ครีมนั่งรถเขาก็เกิดอุบัติเหตุก่อนที่จะมารับครีมแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆนะคะแล้วก็ครีมก็เห็นใจเขานะคะในสิ่งที่เขาเจอก็ก็บอกเขาว่าเออขอให้เขาอะเออคิดแต่สิ่งดีๆสิอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คุยอะไรมากไม่ได้เพราะไม่ได้สนิทกันเนาะพี่เขาเนี่ยก็ยังบ่นต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ที่คือมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็มาเล่าเพื่อเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่าคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกด้านลบเนี่ยเขาก็จะดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์หรือว่าผู้คนเนี่ยเหมือนกับพี่คนนี้เนาะก็จะดึงดูดอุบัติเหตุหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พี่เขาต้องมาเสียเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอครีมมันนึกถึงตัวครีมเองนะคะ ขับรถมาหลายปีมากนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาหรือไม่เคยมีเรื่องวุ่นวายอะไรให้มากวนใจเลยนะคะ นี่ก็คือ โฟลว์ ที่เราอยู่ เพราะว่าตามชาร์ตพลังงานนี้เห็นไหมคะว่าเรารู้สึกอะไรนะคะ เราก็จะดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนนะคะ และถ้าเรานะคะ ออยู่ในสภาวะโกรธกลัวกังวลเกลียดละอายใจแค้นเคืองนะคะ หรืออารมณ์ล่างๆเนี่ยตามที่ภาพที่พิมพ์ให้ดูนะคะ คุณก็จะดึงดูดแต่เรื่องราวที่มันวุ่นวาย มันก็ match energy กันนะคะ เพราะไม่มีเรื่องไหนบังเอิญเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่มีการเป็นเหยื่อทั้งนั้นทุกอย่างนะคะ ทุกสถานการณ์เราเป็นคนสร้างมันด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเราเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ กลับมาดูแลจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เพราะทั้งหมดนั้นมันล้วนเชื่อมโยงกันนะคะ กับจินตนาการกับความคาดหมายใหม่ๆนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมอง และปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่นะคะ ของเพื่อนๆให้อยู่ในคลื่นที่ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณเนาะ ความรัก ความเมตตานะคะ หรือความกล้าหาญ ความเบิกบานใจ ความปิติสุขอย่างเงี้ย หรือว่าความนิ่งสงบอะไรอย่างงี้ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันก็จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ สถานการณ์ดีๆ แล้วก็ผู้คนดีๆ รวมถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะว่า เราอะจะดึงดูดได้เฉพาะสิ่งที่มันเป็น vibration หรือคลื่นความถี่เดียวกันเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตนะคะ คนที่เขารวยนะคะ หรือว่ามีชีวิตดีๆนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกลัว จะไม่ค่อยมีความกังวลนะคะ เขาจะกล้าคิดกล้าลงมือทำกล้าหาญนะคะ เพราะเขารู้แน่ชัดว่าภาพในหัวของเขาเนี่ย ภาพจินตนาการหรือความคาดหวังของเขาเนี่ย เขารู้ชัดเจนแล้วเขาเชื่อมั่นนะคะ เขาถึงสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จ และเงินนะคะ ก็จะวิ่งเข้าหาคนที่มีความมุ่งมั่นมั่นใจนะคะ กล้าหาญและอยู่ในอารมณ์ด้านบนๆนะคะ โดยเฉพาะความรักนะคะ การที่เรารักตัวเองหรือเป็นการรักผู้อื่นเนี่ย มันก็เป็นความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองแล้วก็เพื่อผู้อื่นเนี่ย ก็ลองสังเกตเนาะ คนที่มีพลังหรือว่ามีพลังความรักเนี่ย ก็จะทำสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ ก็ยกตัวอย่างครีมเนาะ ตอนเด็กๆนี่คือเกิดมานี่เรียกว่ายากจนมากๆ แทบไม่มีเงินไปโรงเรียน ไม่มีเงินกินข้าวหรือว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจนมาก ต้องหาเงินตั้งแต่อายุ สิบสี่ ไปรับจ้างเงี้ย ตากแดดนะคะ ทั้งวันเลย ได้ ห้าสิบ บาท ร้อยหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นของครีมเลยนะคะ แต่ด้วยความรักนะคะที่ครีมมีให้แม่เนาะ เพราะว่าเราก็เห็นว่าแม่เนี่ยลำบากเนี่ย เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะ สามคนอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้เขาลำบากใช่ไหมคะ ครีมก็เลยมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ส่งตัวเองเรียน แล้วก็สร้างบ้านให้เขาอยู่ได้ เพราะความฝันตอนเด็กๆก็อยากให้เขาได้อยู่บ้านดีๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วครีมก็สามารถทำได้เนาะ ให้เขาได้อยู่บ้านก่อนที่เขาจะจากไปอะไรเงี้ย ตอนนั้นนะคะ ก็แต่ตอนนี้แม่ครีมก็ไม่อยู่แล้วเนาะ ครีมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนนึงอะไรเงี้ย โอ้โห บ้านสมัยก่อนนี่เหมือนกระต๊อบเล็กๆเลยค่ะทุกคน นี่ นะคะ ครีมก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ความคาดหมายว่ายังไงอะชีวิตเราก็ต้องสำเร็จนะคะ เพื่อคนที่เรารักแล้วก็เพื่อตัวเองนะคะะตอนนี้ครีมก็ได้มีทุกอย่างตามที่ตัวเองเคยหวังเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินอะไรเงี้ยที่เราอยากอยู่อยากได้ทุกวันนี้ก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้ได้เลือกงานที่เราอยากทำแล้วก็รักจริงๆนะคะรวมถึงงานสอนเหล่านี้ด้วยนะคะเป็นงานที่ครีมรักแล้วก็เลือกที่จะทำเพราะครีมอ่ะอยากจะสร้างคุณค่าแล้วก็สร้างโอกาสส่งส่งมอบสิ่งดีๆนะคะให้ผู้คนและเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเรานะคะยอมปล่อยให้เสียงคนอื่นเนี่ยมากลบเสียงในหัวของเราหรือว่าภาพจินตนาการของเรานะคะก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆให้ตัวเองได้นะคะดังนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะจงโฟกัสกับเสียงของตัวเองลดเสียงภายนอกลงนะคะและที่สำคัญนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะภาคภูมิใจในตัวเองเนาะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสำเร็จระดับไหนก็ตามถือว่าสำเร็จแล้วนะสำเร็จในทุกๆวันวันละนิดวันละน้อยก็ยังดีนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ดีที่สุดและขอให้เพื่อนๆนะคะทุกคนเลยชื่นชมในความสำเร็จของตัวเองนะและอย่าลืมนะคะกลับมาขอบคุณตัวเองนะคะและเรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่เพื่อที่เราจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะของตัวเราเองนะคะและก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะกลับมาชื่นชมยินดีในทุกความสำเร็จของตัวเองนะคะไม่มีอะไรเลยที่มันเล็กน้อยหรือว่ายิ่งใหญ่จนเกินไปจนเราหลงลืมที่จะมาชื่นชมและก็ขอบคุณนะคะกับความสุขเล็กๆเหล่านั้นนะคะมันเป็นความสุขระหว่างทางที่มันจะยิ่งใหญ่นะคะเบิกบานในหัวใจเรานะคะขอให้เราหยุดเพื่อที่จะชื่นชมขอบคุณตัวเองบ้างนะคะชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองที่ครีมยกตัวอย่างครีมเนี่ยไม่ได้พูดเพื่อที่จะโอ้อวดหรือว่าเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับใครนะคะเพราะชีวิตของคนเราอะค่ะไม่ควรไปเปรียบเทียบกับใครเลยเพราะว่าความสุขนะคะและความพึงพอใจของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันเลยเห็นไหมคะว่าอ่ะบางคนชอบบ้านแบบนี้บางคนชอบ บ้านแบบนี้มันไม่เหมือนกันเลยนะคะและสำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นความสำเร็จเล็กๆหรือยิ่งใหญ่นะคะแต่เราเองอะค่ะต้องไม่ปล่อยให้คนอื่นนะคะมาตัดสินชีวิตของเรานะคะแล้วก็เอาที่เราอะค่ะอยากใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบที่เราอยากใช้นะคะแล้วก็มีความสุขที่สุดตามแบบที่เราเลือกและก็พอใจนะคะเพราะถ้าเราอะค่ะเอาความสุขของเราอะไปไว้ที่คำพูดคนอื่นหรือว่าการตัดสินใจของคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีความสุขอย่างแท้จริงค่ะอย่างเช่นถ้าเราใส่รองเท้าเราเลือกรองเท้าที่พอดีกับเราเราชอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่เพื่อนเราบอกว่าเอ้ยเธอใส่แบบนี้ไม่สวยนะอ่ะแต่พอเราใส่แบบที่เพื่อนเลือกให้แต่มันกัดเท้าเราอ่ะเพื่อนๆคะมันก็ต้องอยู่ที่ความรู้สึกเราว่าเราใส่รองเท้าแบบไหน เราเลือกใช้ชีวิตแบบไหนตามที่เรามีความสุขจริงๆ ให้เลือกจากหัวใจเราเลือกจากความรู้สึกของเรานะคะ เราจะมีความสุขที่สุดเลยโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับใครนั้นนะคะ ครีมอยากให้เพื่อนๆลองหมั่นเช็คอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองบ่อยๆนะคะ และถ้าหากเราเนี่ยจะตระหนักรู้ถึงความคิดของตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมนุษย์มีความคิดเข้ามาในหัวถึง หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เรื่องเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้เรามาโฟกัสกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ ลองฝึกถามตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ถ้า คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันหงุดหงิดอะมันขุ่นมัวอย่างเงี้ยต้องมานั่งถามว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะ ทุกสิ่งเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะคะ เมื่อคุณตระหนักรู้เนี่ยแล้วก็มีสติบ่อยๆนะคะ คุณก็จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและความคิดนะคะ รวมถึงการสั่นสะเทือนในตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกรักนะคะ ขอบคุณนะคะ ครีมถึงย้ำบ่อยๆนะคะ ว่าการที่เราขอบคุณนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ที่จะคอยเพิ่มการสั่นสะเทือนที่ดีให้เรานะคะ ก็จะทำให้เราตอกย้ำว่าเฮ้ยเราอยู่ในโฟลว์เราขอบคุณนะอะไรเงี้ย การสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูนะคะ สิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันเนี่ยมันเป็นการคิดแบบเพิ่มพูน เป็นการเพิ่มการสั่นสะเทือนของอารมณ์ แห่งความปิติความชื่นชมนะคะ ที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงนะคะ วันนี้ครีมนะคะจะให้สามเคล็ดลับนะคะ ที่ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ในตอนเช้าเนี่ยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะลุกขึ้นเนาะสิ่งแรกเลยอะค่ะ ที่ครีมอยากจะให้เพื่อนๆลองทำนั่นก็คือ พูดว่าขอบคุณตื่นมานะคะ คิดเลย และครีมก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็คือนึกถึงคำขอบคุณก่อนเลย รู้สึกขอบคุณอะไรในการเริ่มต้นเช้าวันใหม่วันนี้จะเป็นการเซตระบบเซตสมองนะคะ แล้วคลื่นสมองของเราก็ยังอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่นะคะ มันจะโปรแกรมได้ง่ายนะคะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะส่งผลไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตัวครีมเองก็ลุกขึ้นมาในตอนเช้าก็จะขอบคุณวันนี้นะ ที่เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ครีมก็จะพูดกับตัวเองอย่างนี้นะคะ แล้วในทุกๆเช้านะคะ ครีมก็จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ที่แบบเห็นอะไรเวลาสายตากวาดไปนี่ก็คือก็จะนึกขอบคุณหมดเลย แต่ว่าทำจนติดเป็นนิสัยแล้วนะคะ ก็สิ่งเล็กๆเหล่านี้ค่ะจะทำให้เราแบบว่าได้ติดเป็นนิสัยดีๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนอะไรเงี้ย ห้องน้ำ น้ำอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นนิสัยดีๆนะคะ ที่เพิ่มระดับการสั่นสะเทือนของเรานะคะ เพราะว่าการขอบคุณเนี่ยเราจะไม่รู้สึกขาดแคลนนะคะ เราจะรู้สึกว่าเออขอบคุณนะ ที่เรามีสิ่งนี้สิ่งนี้เห็นไหมคะว่ามันจะไม่ไปโฟกัสกับความขาดแคลนนะคะ ฝึกทำก็คือฝึกกลับมามีสติรับรู้ลมหายใจบ่อยเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ทำแบบสนุกสนุกผ่อนคลายนะคะ พอทุกครั้งที่เรากลับมารู้ลมหายใจแล้วก็พูดคำพูดดีๆกับตัวเอง เพื่อนๆก็อาจจะนึกขึ้นมาเองได้นะคะ คำที่เลือกใช้ก็อาจจะใช้เป็นคำว่า เฮ้ย ชีวิตฉันน่ะกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ ฉันนั้นน่ะโชคดีเสมอเลย หรือ ฉันรู้ว่าชีวิตฉันกำลังดีขึ้นในทุกๆวัน หรือจะเป็นความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกขอบคุณ คำขอบคุณ หรือชื่นชมอะไรก็ได้นะคะ ที่อยากจะขอบคุณ และมันจะเป็นนิสัยนะคะ เพิ่มความสุขและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกเทคนิคสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสำคัญมากนะคะ ก่อนที่จะนอนหลับลงไปนะคะเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ มีเวลาอยู่กับตัวเองสัก ห้าถึงสิบ นาทีก่อนที่จะหลับลงไปนะคะ ถ้ารักตัวเองนะคะ ฝึกทำสิ่งนี้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าภาพสุดท้ายหรือความคิดสุดท้ายเนี่ยที่เราจะนอนหลับลงไปนะคะ มันจะเป็นการประทับ ลงไปยังจิตใต้สำนึก ซึ่งมันจะส่งผลนะคะ ได้มากที่สุดเลยนะคะ ตลอดทั้งวัน เพราะว่านักจิตวิทยา นักเซลล์ประสาทนะคะ ก็แนะนำวิธีนี้นะคะ ก็คือก่อนที่จะนอนให้นึกถึงเรื่องราวดีๆนะคะ สิ่งดีๆ หรือภาพที่อยากให้เกิดขึ้น แล้วก็ ภาพนี้นะคะ มันจะประทับไว้ในจิตใต้สำนึก หรือจะเป็นการเขียนขอบคุณก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆอ่ะจะไปฟังคำโปรแกรมจิตก็ได้นะคะ ที่ครีมทำไว้ในช่องแดงเนาะ ช่อง YouTube ก็อาจจะฟังก่อนที่จะนอนไปนะคะ จะเป็นการโปรแกรมจิตตัวเองด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ ฝึกแบบนี้นะคะ ติดต่อกันเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยดีๆ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจสั่งซื้อหนังสือเปลี่ยนชีวิตคุณให้พุ่งด้วยคำย้ำจิตนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ครีมตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะอธิบายรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับจิตใต้สำนึก จิตสำนึกนะคะ แล้วก็การโปรแกรมจิตอย่างละเอียดนะคะ และครีมยังได้รวบรวมนะคะคำย้ำจิตนะคะ ที่ครีมรวบรวมมาจากหลายแหล่งนะคะ จากทั่วโลกที่เขานิยมใช้กันนะคะครีมก็ไปสรรหามาเพื่อที่จะแปลเป็นภาษาไทยเนาะมากกว่า ห้าร้อย ประโยคเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็มีให้เลือกแบบเล่มแล้วก็อีบุ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ครีมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กันนะคะ ส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ